ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องปอนด์อินดี้ Channel ครับ ครับเอ่อมื้อนี้ ครับมี เอฟ ซี ถามมาหลายแห้งครับถามมาหลายแล้วก็โทรมาถามเนี่ยครับแล้วก็ให้เราทักมาทางเฟซครับมาปรึกษาเนี่ย ว่าระหว่างโครงนกกับโครงสยาม ตัวใดใส่ดีกว่ากันนะครับตัวใดใส่ดี อ่าพอดีผมก็ มันมันก็ตอบหลายมันก็ตอบให้ บ่ไหวนะครับเดี๋ยวผมมาเฮ็ดคลิปรีวิวให้เบิ่งเลยครับว่า อ่าว่าสยามกับนกข้อแตกต่างกันแบบใดเนี่ยนะครับ คืออันดับแรกนะครับให้เบิ่งก่อน แต่ว่าสยามเอ่อเมื่อก่อนผมก็เป็นรถยำเหมือนครับผมก็มีบางโคนคือกันแต่ พอดีได้โครงนกมาก็เลย ก็เลยถอดขายแล้วครับก็เลยถอดบางโคนขายแล้ว อ่าย้อน ย้อนไปเบิ่งคลิปผมเลยนะครับเพื่อผู้ใดอยากมีโครงสยามเราอยากอยากมีแนวทางใส่บางโคนนกนะครับ ผมก็ใส่ให้เบิ่งครับ ผมก็เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ครับผม นี่นะครับให้เบิ่งโดยรวมบ้านนี้ ถามว่าสยามนะครับสยามนี่เดี๋ยวผมพูดถึง โค้งสยามก่อนนะครับ โค้งสยามนี่ ผมก็มักอยู่ครับมักว่ามันเบา มักว่ามันเบามันมันมันก็คล่อง มันเบามันคล่อง มันขับง่ายนะครับเอาง่ายว่ามันขับง่ายเฮาสิวางหัว เฮาสิวางหัวแบบ ยืดหน้าไหลหรือหรือเข้าไปทางหลังไหลนี่ มันก็บ่ค่อยหนักปานใดครับมันก็บ่ค่อยหนักแฮงครับ คือเมื่อก่อนผมก็ใส่เครื่องตัวนั้นนะครับเมื่อก่อนใส่เครื่องตัวนี้ แล้วที่นี่ผมก็เลยเอาเป็นนี้เป็นเครื่องเก่าครับเลยเอามามาว่างเทื่อนโค้งสยามตอนนี้เป็นรถเลียนอย่างเดียวครับเป็นรถลากอย่างเดียว เอ่อถ้าสำหรับผู้ใด สนใจสยามอยากได้สยามนะครับก็ถ้าเฮาเสียมายำหน้านะครับ ผมก็สิแนะนำครับมัน ก็เอาง่ายว่ามันซื้อมามันก็บ่จบคือเขายังโค้งนกนะครับ เนี่ยโค้งนกนี่ คือมันจบเลยครับนี่ อันนี้คือโค้งนกมันก็ได้ล้อได้บางโคนครับ สยาม ถ้าซื้อมามันสิเป็นล้อเล็กคือกันแต่ว่ามันน่าสิเป็นวงวงยิบเจ็ดไหมครับเป็นล้อธรรมดาเป็นล้อน้อยธรรมดาครับ เป็นของรถอีแต๊กทั่วไปไหมครับ อ่าสยามเราแต่มีแค่นี้ครับมาสยาม มีแค่นี้มา บัดนี้ถ้าเฮาเสียมาเป็นรถยำนะครับ หนึ่งละสยาม ขอขอหนึ่งเลยเฮาสิไปสิได้เปลี่ยนล้อเป็นล้อใหญ่คือแบบนี้ครับ เป็นล้อใหญ่เป็นวงสามสิบใบหาครับเป็นยังเป็นยังคือยังเป็นยังคือต้องเปลี่ยนล้อครับเป็นยังเอาล้อเดิมบ่ได้บ่จังซี่นะครับถ้าคนถาม อ่าล้อเดิมบ่ได้ครับถ้าเจอหน้าลมๆนี่ หนึ่งละปั้นปั้นเรามันมันล้อน้อยเราเล็บมันเป็นเล็บแบบเล็บน้อยไหมครับ มันบ่คือล้อซุมนี่ มันสิบ่คือล้อซุมมันของนกครับนกเฮ็ดมานี่ ลุยลมลุยหยังได้สบายครับผม ครับกะ นี่แหละครับอ่าอันดับแรกที่สิได้เปลี่ยนถ้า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 สิเล่นโคสยามนะครับหนึ่งละคือล้อ สองบางคนบางคนนี่ถามว่าจำเป็นต้องมีบ่ ผมว่าจำเป็นครับถ้าถ้าย่ำนี่จำเป็น แต่ว่าถ้าสิลูบกับชักล่องอย่างเดียวนี่ก็บ่ใส่ก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้ได้แล่นเร็ว แต่ถ้าย่ำถ้าหยังนี่เรามันแล่นเร็วก็ต้องได้ใส่ครับเพราะว่าถ้าบ่ใส่แล้วน้ำมันกระเด็นขึ้นมาใส่สายพานมันฟรีครับ ผมก็เคยผ่านมาก่อนแล้ว นี่ครับทางบางคนก็จำเป็น นะครับหนึ่งหนึ่งล้อสองบางคนนะครับ อันดับสาม อ่าสามอ่านี่ครับวิ่นหลังครับ วิ่นหลังอ่าถ้าคนงบถึงนะครับถ้าใส่เครื่องร้อยสี่ร้อยร้อยห้าสิบ ถ้าใส่เครื่องร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบห้าหรือถ้าเป็นยันมาก็ร้อยหกสิบจังซี่ บ่ บ่ต้องเป็นวิ่นหลังอะไรครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเครื่องมันใหญ่อยู่แล้ว เฮาขอโทษวิ่นหน้าออกจากหน่อย แต่ว่าถ้าผู้ใด เครื่องน้อยแบบเครื่องน้อยแบบสมมติว่าแบบ อ่าที่ร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ครับ ผมแนะนำครับหรือว่าหรือว่าเครื่องใหญ่ก็ได้เครื่องใหญ่ถ้าอยากให้ดี อยากให้ smooth นะครับจบจบเลยเนี่ยคือผมแนะนำให้ให้เปลี่ยนวิ่นหลังครับ วิ่นหลังของเดิมสยามนี่มันจะเป็น เจ็ดนิ้วครับผมนี่ อ่าผมก็เห็น เขาเปลี่ยนมาหลายแล้วครับเขาก็เปลี่ยนเป็นแปดนิ้วแม่กับเก้านิ้วนะครับนี่ ถ้าเฮาถ้าว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนบ่ ถ้าเครื่องใหญ่เลี้ยวถามว่าถ้ามันไหวก็บ่เปลี่ยนก็ได้หรือว่าคันอยากให้เครื่อง บ่หนักแฮงบ่หยังแฮงนี่ เปลี่ยนเป็นวินใหญ่ดีกว่าครับ อ่าตอนนี้เป็นเจ็ดนิ้วให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วหรือเก้านิ้วครับผม เพราะว่า เจ็ดนิ้วนี่รอบมันเร็วโพด รอบมันจัดโพดไหมครับ นี่ครับอ่านี่ครับก็มีล้อบังโคลนแล้วก็วินหลัง ครับนี่แหละที่ที่เฮาสิได้เปลี่ยนที่เฮาสิได้แบบเสียเสียเงินเพิ่มไหมครับ อ่า บานี้ตัวตัวตัวคาดนี่ ตัวคาดนี่ก็บ่บ่จำเป็นครับผมใส่แบบคาดก็ได้ บางคนก็บ่ถนัดบางคนก็ว่า บ่บ่ถนัดบางคนก็แปลงเป็นลูกเตะใส่นะครับนี่ บางคนก็แปลงเป็นลูกเตะใส่ เอานี่ครับนี่ครับนี่ละโค้งสยามก็ ก็มาสรุปนะครับถ้าซื้อมา ถ้าเฮาซื้อโค้งสยามมามันก็สิได้ เฮาก็สิได้มาซื้อล้อใส่ซื้อบังโคลนใส่แล้วก็ซื้อวินหลังใส่ครับ มันค่อยจบแล้วเฮาสิแล่นยำหน้าได้สบายเลยครับบัดนี้ ครับ นี่แหละขอบขอบเปรียบเทียบถามว่าเบาบ่ โค้งสยามนี่เบาก็โค้งนกแน่นอนครับ เราระบบเฟืองนี่ ระบบระบบเฟืองนี่ผมก็ ยังบ่ทันได้เห็นแบบ แบบว่า แตกอิหยังอยู่เลยครับก็คือระบบเฟืองนี่ผมก็ว่าก็โรงงานก็เฮ็ดมาดีในระดับหนึ่งอยู่ครับผมผมก็ทันได้เจอเรื่องปัญหาระบบเฟืองเนาะครับ บัดนี้มาเว้าถึงโครงนกครับ โครงนกถามว่าเบาบ่ขับง่ายบ่ กะง่ายในระดับหนึ่งครับแต่ว่าคันว่าเอาง่ายอีหลีของอีหลีผมว่าสยาม เวลาเฮาขับนี่เพราะว่ามันสิบ่ค่อยหนักหนักหนักสู่นกปานใดครับ แต่ว่าโครงนกว่าถามว่ามันมันหนักแบบว่ามันหนักแฮงบ่มันก็บ่ได้ว่าหนักแฮงนะครับ บัดนี้โครงนกนี่เฮาซื้อมาครับนี่ครับคือมันจบเลยครับ ได้ล้อ ได้เป็นล้อใหญ่เรียบใหญ่มาให้เราได้มาโค่น นี่ครับขอแตกต่างครับผมขอแตกต่างเลยครับคือนกซื้อมาจบเลย เฮาบ่ได้ไปซื้ออิหยังเพิ่มเติมอีกแล้ว เฮาใส่เครื่องเฮาเรียนได้เลยครับอย่างยำหน้าเลยยำได้รูปได้ครับผม บานี้วิ่นหลัง วิ่นหลังของนกนี่ครับตัวนี้ วิ่นนกนี่ เป็นหน้าแปดนิ้วครับเขาใส่แปดนิ้วมาให้เลย มันก็เทื่อนเครื่องหน่อยได้ครับ เทื่อนเครื่องหน่อยได้มันก็ไปไหว ไหวนี่ระดับหนึ่งครับเครื่องน้อยนะแต่ว่าถ้าสยาม ถ้าสยามใส่ถ้าบ่ถ้าบ่เปลี่ยนวิ่นหลังเราใส่เครื่องน้อย สมัยสำนึกนี่อยากหนักอยู่ครับอยากหนักเครื่อง นะครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับผมก็ <laughs> เห็นนี่ครับเห็น เห็นทักมาหลายครับเห็นทักมาแล้วก็โทรมาครับโทรมาปรึกษาผมนำเนี่ยครับบางบางคนนะครับเอ่อที่ติดตามผมนะครับก็นี่แหละโทรมาถามว่าเออเห็นพี่ใส่สองตัว แล้วพี่ตัวใดมันดีแล้วเป็นหยังพี่คือเปลี่ยนมาใส่โครงนกอ่า เดี๋ยวผมสิมาตอบข้อสงสัยนะว่าเป็นหยังผมคือเปลี่ยนมาใส่โครงนก เมื่อก่อนผมใส่โครงสยามยำ อ่ามันพอดีโครงสยามตัวนี้ผมเป็นผมได้มา มือสองครับผมได้ มือสองมาผมไม่ได้ซื้อมามือหนึ่งนะครับผมใส่มือสอง แต่ผมซื้อมาผมไม่ได้เช็ค ภายในหลาย ผมซื้อมาผมเปลี่ยนแค่น้ำมันโค้งครับ ผมเปลี่ยนแค่น้ำมันเกียร์มันนี่อย่างเดียว เดี๋ยวพวกคลัตช์พวกคลัตช์พวกหยังนี่ผมบ่ได้เช็ค ผมเลยเอามายำยำแล้วกะ กะกะมีคลิปอยู่ครับกับกะเบิ้งครับกะเรียนได้ปกติครับผม กะเรียนได้ดีปกติ เอ่อมีมีงานหนึ่งครับ ที่ผมเรียนไปตกหลุมรถรถสมครับเอ่อรถสมรถไถอ่าคูโบต้าไงครับเขาล้มไว้ ผมก็เลยเรียนไปตกปุ๊บพอดีรถรถรถคันนี้จอดเลย ที่แรกผมคิดว่าเป็นเฟี้ยงแตกเฟี้ยงรูด คือ คือเรียนเกียร์สองบ่ไป ไปไปได้ได้เกียร์ได้เกียร์หนึ่งสิไหมครับ นั่นละบัดนี้ช่วงนั้นงานมันเร่ง ผมก็ผมก็คิดว่าสิเป็นนำระบบเฟี้ยงอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าเป็นนำระบบเฟี้ยงเฟี้ยงห่างอย่างบ่จั่งซี้นะคือ เกียร์สองนี่แล่นบ่ได้เลยครับแล่นได้เกียร์หนึ่งอย่างเดียว บัดนี้ช่วงช่วงงานก็เร่งบัดนี้ผมก็เลยบ่ไหวครับ ก็เลยได้ไปออกโครงนกมาเราเพชรไปเฮ็ดงาน งานต่อครับผม นี่ครับก็เลยได้ไปออกโครงนกครับนี่แหละสาเหตุ คือ ผมเท่าตอนนั้นผมก็บ่รู้หม้องซ่อมว่าสิซ่อมไส แถวบ้านก็บ่มีแบบร้านที่ซ่อมแบบโครงแบบ โดยเฉพาะจังซี่แหมครับบ่รู้จะเอาไปซ่อมไสแล้วงานมันก็เร่ง ผมก็เลยตัดสินใจแบบไปซื้อโครงนกมามาเลยอย่างนี้นะครับบัดนี้ หนึ่งล่ะซื้อมามันเลย มันก็จบกอสิแหมครับคือตอนแรกอะ ตอนแรกเห็นผมครบเซตแล้วคือผมก็เป็นรอยใหญ่แล้วแล้วก็เป็นมีมงคล แต่ผมคิดว่าล้อ ล้อตอนนั้นผม มันยังไม่จบครับมันใหญ่เกินไปมันหนักผมอาจสิเปลี่ยนพอสิซื้อมาใส่ใหม่ พอดีได้โครงตัวนี้มามันเลยจบกองสิไหมครับนั่นแหละ สาเหตุที่ผมได้ซื้อโครงสยามได้ซื้อโครงนกเนาะครับ ถามว่าดีบ่ก็ดีครับถ้าผู้ใด มักสยาม ผมก็แนะนำ ให้เรียนได้ครับแต่ว่า คุณคุณอาจสิได้ซื้อเพิ่มเติม คืออย่างผมบอกครับคืออย่างผมว่า ครับสิได้ซื้อเพิ่มเติมแต่ว่านก มันก็บ่ได้ซื้อเพิ่มเติม ถามว่าการใช้งาน เวลายำเวลาลูบเวลาชักล่องเวลาทำงานนี่แตกต่างกันบ่สองค่ายนี่ครับระหว่างสยามกับนกเนี่ยครับ ก็บ่แตกต่างกันครับกะกะใช้งานได้ดีคือกัน เรียนก็ได้เร็วคือกันครับ แต่ว่าคันคันเอาอีหลีผมว่า สยามสิเร็วกว่าพุ่นแหละครับ เพราะว่ากับผมก็ได้เบิ่งคลิปภาคกลางมาเนี่ยครับแถววิจิตร แถววิจิตรแถวเนี่ยอ่า ก็ใช้โครงสยามหลายเด้ครับ ผมก็เห็นครับเห็นหลายเจ้าครับที่ใช้โครงสยามครับแถววิจิตรเนี่ยครับ นี่ครับผมก็ น่าจะเบิดแล้วเนาะครับ กับผมน่าจะมีแค่นี้นะครับผมก็นี่ครับก็มาตอบนะครับมาตอบให้แล้วครับผม อ่าที่ถามมานะครับครับ ก็ขอบคุณนะผมขอบคุณที่ติดตามผมนะครับที่เบิ่งคลิปผมครับผมขอบคุณครับ